ปุ๊ดโลดได้เดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่เสือเก่งว่ะ ไอ้เสือ
พ่อใหญ่ทางสกลมาอีกแล้ว พ่อใหญ่
ใช้สู่ก็ได้ซุมื้อ
โอ้ย ทำคุยอยู่เทิงฟ้า
พ่อใหญ่ทางสกลตัวน่ะ
หักขามัน มันจะแบบได้จัง
เออ เอา
จังบักสังนะ
มา กิน กินอีก
มาลองกับอาจารย์เสือ
เอ้ย ดวด ดวด ดวดได้แบบนี้นี่ ได้ปะ เอ้ย อยากวะ
กิน
เอ้า เจ้าคือไปเดิน
กักสาม
ปาด กักสามมาเลย
เอา มาโลด
เอา เอา
อย่าแย่ อาจารย์ มันจ้างเขาฮอตแท้ๆ นั่นละ
จะได้เห็นฮอตปะเนาะ บัดทีนี้เนาะ
แม่ ไม่เป็นโมคักแท้
ว่าเฮานี่เห็นคักเลย
บ่
จังบักสัง
กินอีกบัดทีนี้ เอ้า
เปิดกินคนละตัววะ คือบ่เปิดกินคนละตัวเนาะ
ไอ้ก็ฮอตอีก
โอ้ย กิน โอ้ย กินบ่เนาะ กินดีบ่เนาะ
เออ เอาป้าเราก็ได้การแต่ว่า
กินตัวนี้ดีกว่า
จังบักสังบ่
โอ้ จังได๋ก็ฟรีอยู่แล้วล่ะตัวนี้
เออ จังได๋ก็ฟรีมาแล้ว
โอ้ ดึงมาก่อน
ไปยายทงทางสกลนคร
ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลย
บ่ได้เห็นฮอตดอก
บ่ได้เห็นฮอตดอก
เออ บ่ได้เห็นฮอตดอกลูกพี่
เอา เอา เอา
เจ้าสิไปทางไหน เอา เจ้าสิไปทางไหน เออ ค่อยไปนี่
เอาหักขา
เนี่ย
เอาเป็นจังได๋
บ่เห็นบ่
บ่เห็น
บ่เห็น
เอา เอาฮอต
เอามาเนี่ย แพ้ว่าเจ้า บ่เห็น ไกลเลยนะ ไกลเลย
ปากบ่ออกเลยบาดนี้
เอาเตะได้กินนี่บ่กินเนี่ย เออ ไอ้
เอาละ
เฮ็ดดีจังบักสัง
นี่เจอเรื่องอาจารย์เสือ
จังบักสังเหรอบาด
โอ้ ลูกปากรวยๆ เลย
โอ้ย ข่อยฮู้เลยพ่อใหญ่แพ้ย้อนอีหยัง มาหักขานี่บ่
เออ เดินทางมาไกล มาถึงขาไกลแต่ละ
ไปสั่น ข่อยก็ไปเรื่อยๆ
เอาฮอดบาดนี้
เขาโลด บ่ได้ว่าดอก เขาโลด
จังบักสังบ่บาดนี้
อาจารย์ก็ไปแหย่กันไปกัน เอาฮอดออกมาไปแหย่กันเขาอีกตัวหนึ่งแล้วน่ะ เอาฮอดออกมาถือ
จังบักสังบ่บาดนี้
เอาละ
ข่อยเข้าฮอตอีกซั่นน่ะ เอา
เอาลงไป
เออ
เข้าฮอตอีกก่อน
เออ
เอา
จังบักสังเดือนละ
ได้หักขาแล้ว
ได้หักขาเมีย
โอ้ย
ซ้ำขึ้นสวรรค์ผู้เดียว
เอาละ เริ่มคิดแล้ว หมากสิชนะ
ไปซั่น
คือบ่เปิดออก
เปิดหนัง
ยาเขาเช็ดด้วยนะ มันขาด้วยนะอาจารย์
บ่ได้
ขาใส่อี
เราก็เข้าบ่ได้
เอากิน
เอาตัวนี้กิน เออ
โอ้ย
จับหลอกแล้วเลย
หนีแม่นี่ หนีแม่นี่
วางหมากบ่มาได้
หนีแม่นี่ หนีแม่นี่
หนีแม่
โอ้ยพลาดอีหลีวะ
เจ้าแก่วะเจ้าจิแก่วะเนี่ย
เออก็พลาดนั่นแหละเนาะ พลาดนั่นแหละเนาะ
เดี๋ยว
พอแก่วะ
โมเนี่ยไหนมันยังสิมี
หน้าตาคือสดคือซื่นเนี่ยสนาเขามื้อนี้
เออ
จังสัง
เราเกลียดแล้วเราเกลียดแล้ว อย่าพูดต่อข้างนอกเจ้า
<laughs>
เอาย่อมไป
บ่ยอมบ่ยอมบ่
เอาอีก
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาหกหกต่อห้าเออสูสีอยู่ได้
หกได้เจ็ดเด้อน่ะ
ว้าหกจังไดเจ็ดตัวนั้น
บ่
7-5แล้ว
อืม
ยอมโดนเล่นตามไม้มันโดน
อืมบ่เนี่ยดอก
ใจเดินตัวไหนของ
อืม
มันมีตัวอย่างเลยเด้อน่ะ
โอ้ยข้อยก็ย่างตัวนี้ก็ได้
เขาก็กินละแม่
กินทำไมอาจารย์
กินก่อนเออ
จังสังเลย
ขามาได้เร็วพันหน่อยมาขาได้เลยอาจารย์
บ่
เออ
โอ้
หมดลาบขาบเลยหมดเลยไม่มีตัวอย่างเลย
ไปขังกันไว้อยู่หันน่ะ
อืม
ขาคือเขา
ขังกันไว้อยู่หันบ่ หัน
เห็ดคักเนาะ
แขกเนาะ
มันที่บอกไหมอย่างนอนดี
เห็ดคักเนาะ
ไปแล้วก็ย่านเพิ่นเครียดว่าข่อยบ่เบิ่งแล้วข่อย
มา
เข้าหรอบ่มา
เอาบานเนี่ยเป็นน้ำดึงเรื่องนี่ละ
บ่เกี่ยวดอก
นี่ เอาละบ่
เอาแล้ว
ไป
ออกมาเก้าตลอดเขาบ่เคยออกมาใหม่
คอยออกมาเข้าบอกว่าควางหันก็ผ่านได้บ้างขนาดเอาย่อไหม
ไปทางนี้มันก็นะ
ขึ้นไป เขากินสอง เจ้าว่าเขากินสอง
บ่อยาก
ขวางไว้กันนะ
ลงไว้สิ ไปนี่นะสั
เขากินมันกันนะ
โอ้ก็บ่ให้กินเลยเนาะ
เขากินอีก
ใช้บ่ปาก
กิน
แล้วแต่
ไป
มาหยัง
ไปเสือมาแม่ กิน เกือบ เข้ากิน ไปเขาฮอด เอา
โอ้บ่ได้เข้าฮอดคือเรานี่หว่า ผ่านแล้ว
ถึงมองแล้ว นี่
เฮ็ดให้ซื่อนี่ล่ะบ่ได้ว่า
อย่าเฝ้า เขาฮอต เขาฮอตนี่ เรียบร้อย ไปฮะ เอา เวียนแล้วนั้น
สลาดอยู่ตัวนี่
เรียบร้อย มาได้ กิน อ้าวอ้าว
กินดอก
ไปย่อ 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 ย่อ 72ซะเนาะ ตั้งฐานไว้ฮะ ต่อเอาออกก่อน
โอ้มันมาของฮอตได้นี่เนาะ พลาดแล้วเฮา ไปทางนี้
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 ไป เดินเข้ามาดี ไปเลยฮะ
ลงไปนะยังกิน เออนั่นแหละ
ไม่มีตัวยาง
เอามึง เอามึง สอง
ได้ดูเนาะ เขาฮอตไปเลย น้องนอดน้องนอดน้องนอดน้อง
เอา
เขาฮอต
เอาลืมเบิ่งว่ะ
โอ้ยอย่าใส่คำว่าเลยมึงที่เราตาใดแค่นั้น
เอาตานี่แหละ
มาต่อปึ๊บมากินตรงนั้น ไปนี่ก็น่าจะเฮา
กันนี่ก็น่า
ไปอีกก็น่าเฮานำไปขาก็น่าเฮา อัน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  กูสิจงไว้เพียงเก่งกูสิจงไว้
โอ้ลืมเบิ่งแล้ว
นี่มึงยังเห็น
ไม่มีตัวยาง
จับกินนี่นะ
ไม่มีตัวยาง
เอา
กิน
โอ้ไม่เชื่อกับบ่บอก ยังก็บอกมันเถอะ